อันนี้ครับเราอยู่ที่งานแล้วครับพี่บอล
แนะนำตัวกันก่อนค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจษครับ
อ่าชื่อบอลลี่ค่ะ
ครุศาสตร์ปีสามครับ
ใช่ค่ะปีสามไม่แก่นะคะ
ไม่แก่แล้วไม่ใช่ปีสูงแล้ว
วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไหนกันครับพี่เจษ
อยู่ที่คณะครุศาสตร์ครับพี่บอล
อยู่ที่คณะครุศาสตร์มันอยู่ที่ไหนครับพี่เจษ
ที่คณะครุศาสตร์
คณะครุศาสตร์มันอยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่ที่คณะครุศาสตร์ครับพี่บอล
อ่าค่ะอองเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาเดินเที่ยวงานนะคะ
เฟชชี่ครับ
ไม่ใช่ค่ะงานมอเตอร์โชว์ค่ะ
ไม่ใช่ครับพี่บอลเฟชชี่ครับ
อ๋องาน Freshy Night นะคะ
ของคณะครุศาสตร์เราครับปีนี้รุ่นที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ
อ่ารุ่นนี้นี่แบบเลิศมาก
เลิศจริงๆครับ
เรามาชมงานกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้ไม่ละนี่ครับ
นี่นะครับบรรยากาศนะคะ เด็กๆกำลัง
เด็กๆกำลังเตรียมตัวรอกินข้าวนะครับตอนนี้แรกคูปองขอดูคูปองหน่อยครับ
รอกินของ
ไหนดูครับคูปองครับขอดูคูปองหน่อยครับ
นี่นะครับคูปองนะครับมีทั้งหมดสี่ใบนะครับ
พี่ขอ
ครับโอเคครับเอาไปเลยครับผมคูปองนะครับต่อไปครับดูโต๊ะนู้นครับ
ไปโต๊ะนู้นครับไปโต๊ะนู้นไปไปไปอ่าอ่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่คะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมตอนเช้า
รู้สึกอะไรครับ เปลี่ยนคนรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะ
ดีมากครับรู้สึกไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
รู้สึกดีตอบดีมากค่ะ โอเคครับเปลี่ยนโต๊ะ
เราต้องมาคนนี้นางตังเมครับ
นี่เรามาโต๊ะนี้บ้างดีกว่านะครับ
มาทีละโต๊ะดีครับ
อ่า
แนะนำตัวก่อนละกันเดี๋ยวแรกชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ฮะ
น้องบี
มต่อไปครับ
ม
น้องน้องพีมีรอเรือนะครับ
ริมริม
เนเน่ค่ะ
เนเน่ครับ
เนมไม่มา
อะไรครับ น้องผมอ่ะตอนถามน้องพิมพ์ก่อนแล้วกันนะครับ
เรามาถามกันดีกว่านะคะน้องพิมพ์คะน้องพิมพ์รู้สึกยังไงกับงานตอนเช้าบ้างคะ
ไม่รู้ไม่ได้มาค่ะ
เราเราถามได้ถูกคนมากเลยนะคะ
ต่อไปเป็นคำถาม
เราเรา เรามาถามน้องบีมบ้างดีกว่านะคะถามน้องบีมค่ะน้องบีมคะ
ไม่ได้มาเหมือนกัน
ถามได้ถามได้
น้องน้องเนเน่คะน้องเนเน่รู้สึกยังไงกับคอนเสิร์ตตอนดึกคะ
เลิศมากเลยค่ะรู้สึกแบบ เต้นนะคะตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ก็ไม่ได้ดูเพราะจะกลับมาดูอ่าเพราะว่าแต่ก็จะอยู่ไม่ถึงกลับมาดูฮอร์โมน
ฮอร์โมนดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทัน
ทำไม
เดี๋ยวคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
น้องน้องน้องยังไม่ทราบนะครับว่างานตอนดึกเราในวันนี้จะมีการฉายโปรเจคเตอร์หนังเรื่องฮอร์โมนให้
เดี๋ยวเราขอสามคำสำหรับงานคืนนี้ครับ เริ่มครับ ขอสามคำดังๆครับ
ตอบดีมากค่ะ
หิวมาก
หิวมากๆแค่นี้เอง
แค่นี้ถูกต้องค่ะ
ๆดูฮอร์โมนค่ะ
ดูครับฉันก็จะดูค่ะ หิวหิวหิวช่างเป็นสามคำที่อืมค่ะ
บ๊ายบายค่ะก็ไม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอ่ะพบกันใหม่โอกาสหน้า
กลุ่มนักเรียนนักเรียน
อ่าเราเรามันเรา
เรามาไป
สัมภาษณ์
เรามาสัมภาษณ์นักเรียนค่ะอ่าอันนี้คะหนูจบจากโรงเรียนอะไรมาคะ
สวัสดีครับ
ตั้งหัวจริงนะคะ
สงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อ่า
อ่า
เป็นเป็นโรงเรียนที่ที่
ที่
ช่างมันเถอะค่ะ อ่ะหนูรู้สึกอย่างไรกับงานตอนเช้าบ้างคะ
ว้าวค่ะสนุกด้วย
จริงเหรอ
อ่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ฉันสัมภาษณ์มา ยี่สิบ คนค่ะ
แล้วรู้สึกงานคืนนี้คิดว่าจะเจออะไรบ้างครับ
ความสนุกสนานค่ะ
ซึ่งหนูคิดผิดค่ะ
ขอทราบข้าวจากงานคืนนี้ครับ
มันสุดยอด
มันสุดยอดครับ
มันเจ๋งมากค่ะ
มันเจ๋งมากครับอ่า
อ่า ในโอกาสนี้นะครับเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
อ่าผมนายกิตติสิงสารสัตว์ และดิฉันอัปนีเกียรติชัยรายงานค่ะ
ซียูอะไรนะสกายรีพอร์ตขอลาไปก่อน สวัสดีครับปั๊บปั๊บปั๊บ